สวัสดีจ้าทุกๆคน ป้าสวมาแล้วนะวันนี้วันนี้จะมาขอบคุณทุกๆคนร้อย subscribe แล้วจ้าขอบคุณมากๆนะจ้าสำหรับการติดตามช่องเรื่องเล่าจากป้าสวจ้า วันนี้จะมาทำเค้กชีสเค้ก จ้า ให้ทุกๆคนฉลองร้อย sub จ้าเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า มาดูส่วนผสมเลยจ้าว่ามีอะไรมั่ง ชีสเค้กวันนี้ที่เราจะทำเป็นราสเบอร์รี่ชีสเค้ก อันนี้คือราสเบอร์รี่ที่เราจะใส่ในใน ชีสเค้กกันนะอันนี้ราสเบอร์รี่ อันนี้น้ำตาล อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์อันนี้ไข่สองฟอง อันนี้เป็น เนย เค็ม อันนี้เป็น ครีมข้น วิปปิ้งครีมครีมข้น อันนี้เป็นน้ำตาลวานิลาและอันนี้เป็น มะนาว มะนาวสดและนี้เป็นครีมชีสครีมชีสป้าใช้ยี่ห้อนี้ของ Classic Original อันนี้คงคิดว่าคงจะมีหาซื้อได้ตามซูเปอร์ อันนี้ก็เป็น บิสกิต ที่ป้าทุบไปแล้วเพื่อความไม่เสียเวลาอันนี้คือบิสกิต ทุบไปแล้วอันนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ง่ายๆไม่ยุ่งยาก บิสกิตสองร้อยกรัมเทลงไปเลย เทลงไปเลยจ้าแล้วก็ตามด้วยเนย เดี๋ยวเราทำให้มันเป็นหลุมนิดนึง แล้วเราก็เทเทลงไปเลย เนยละลายที่เราละลายไว้เอาออกมาอุณหภูมิห้องแล้วก็ให้มันละลายนะ เราก็คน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  คนผสมให้มันเข้ากัน เพราะว่าจะทำเป็นฐานเค้ก ผสมให้มันเข้ากันจ้า ผสมให้เข้ากันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ บดฐานมัน พอมันเข้ากันดีแล้วเราก็ ใช้ตัว อันเนี้ย ถ้วย ใช้ถ้วยอันนี้ล่ะ กดมัน กดให้มันแน่น เดี๋ยวป้ากดให้เสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่กดเสร็จ โอเค นี่ ป้าก็ทำฐานมันให้มันเรียบแล้ว เดี๋ยวป้าจะไปใส่ตู้เย็นไว้พักหนึ่ง แป๊บหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ประมาณสักสิบสิบห้านาที ช่วงที่เราเอาไปใส่ตู้เย็นเราก็จะทำตัว ครีมข้างหน้ามัน เดี๋ยวป้ากลับมานะ วันนี้เราจะมาผสมตัวครีมก่อนนะกับมะนาว ตัวครีมกับมะนาวเราจะผสมกันก่อน ใส่มะนาวลงไป สองสามช้อน สี่ช้อน ห้าช้อน หกช้อน อีกนิดนึง เราก็ผสม กับตัวครีมเมอร์ แล้วเราก็จะมาตีน้ำตาลกับตัว ชีส เออ ตีน้ำตาลให้น้ำตาลกับชีสมันเข้ากันละลาย ตีน้ำตาลให้ให้สักระยะหนึ่งอะตีไปสักประมาณ สิบนาทีให้น้ำตาลมัน มันเข้ากันดี พอน้ำตาลกับชีสมันเข้ากันดี เราก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปตี เดี๋ยวป้าตีแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูก่อนตอนใส่ไข่ ป้าตีมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวไอ้ไอ้วานิลากัน ใส่วานิลาลงไป น้ำตาลวานิลา ช้อนหนึ่ง ถ้าใครมีไอ้ไอ้ไอ้วานิลาเป็นน้ำก็ใช้ได้นะ ใช้ใช้ได้เลย ใส่ลงไปได้เลยเหมือนกัน อันนี้ไข่สองฟอง ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ตี อันนี้ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีก็ต้องใช้มือนะ ใช้ตะกร้อมือตีได้ ตะกร้อมือก็ตีได้เหมือนกัน เพราะป้าเคยใช้ตะกร้อมือ แต่ แต่ก็มันก็ต้องออกแรงหน่อยอะนะ แต่อันเนี้ยป้าก็อ่า มีเครื่องตีมันก็เลยทุ่นแรงไป เพราะฉะนั้นเราก็ตี อันนี้ป้าก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปเลย แป้งสองช้อนโต๊ะ แป้งเค้ก แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละ เราก็ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากัน ใช้ความเร็วระดับหนึ่งสอง เครื่องตีแล้วเราก็จะใส่ไอตัว creamer ที่เราผสมไว้ลงไป นี่คืออันสุดท้ายที่เราใส่ลงไปเราก็ จะเสร็จแล้วเราก็จะตีอีกนิดนึงแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่หน้า ไอตัวฐานเค้กที่เราทำไว้ตัวบิสกิตที่เราแช่ไว้ อันนี้เราก็ตีให้มันเข้ากัน เราก็ดูสีสันดูความ เป็นไปได้ของเนื้อเค้กเนื้อเนื้อเนื้อเค้กที่เราตีอ่ะ ส่วนผสมว่ามันเข้ากันดีหรือเปล่า เราก็ตีประมาณสักประมาณสักสิบนาทีหรือห้านาทีอะไรแบบนี้อุ้ยกระเด็น กระเด็นกระเด็นกระเด็น กระเด็น ก็ตีไปให้มันเข้ากันดีแล้วเราเดี๋ยวป้าตีแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ป้าใส่ในตัวตัวฐานเค้กดีกว่าเพราะนั่นมันกระเด็น เดี๋ยวตีเสร็จแล้วจะเอาฐานเค้กมาใส่เนาะ อันนี้ป้าก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะใส่หน้าแล้วอันนี้ก็เป็นตัวฐาน ตัวฐานที่เราทำไว้แล้วก็แช่ตู้เย็น สิบห้านาที แล้วก็ เราก็จะเอามาใส่ ใส่ลงไป เราก็จะใส่ไอตัว ราสเบอร์รี่ลงไป อันนี้ราสเบอร์รี่นี่ใครชอบมากน้อย ยังไงก็ แล้วแต่เลยนะใส่ได้เลย แต่ได้หมดบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปอีก เพิ่มลงไป นี่จ้า เราก็จะเอียงเอียงมันนิดนึงให้มันเสมอกัน เราก็จะหยด ตัวบลูเบอร์รี่ เฮ้ยไม่ใช่บลูเบอร์รี่พูดผิดอันนี้เป็นราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่แยม ลงไป ด้านหน้า แล้วเราก็จะลากลาย ใช้ไม้จิ้มฟันลากลายตามชอบ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปอบด้วยไฟสองร้อย สองร้อยองศา แล้วก็อบครั้งแรก สิบนาทีด้วยไฟสองร้อยพออบสิบนาทีเสร็จแล้วเราก็จะอบด้วยไฟหนึ่งร้อยสิบ อีกสามสิบนาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่ว่าป้าอบเสร็จแล้วนะ อบเสร็จแล้วจ้า ตามเวลาที่กำหนด ดูกันเนี่ยเค้ก ชีสเค้กราสเบอร์รี่ น่ากินไหม เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย โอ้ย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  ตัดออก นี่จ้าบลูเบอรี่ชีเอ้ยไม่ใช่บลูเบอรี่ราสเบอรี่ชีสเค้กจ้า น่ากินเปล่า เดี๋ยวตัดให้ดู นี่จ้านี่จ้านี่จ้า อันนี้ตัด นี่จ้า ข้างใน ราสเบอร์รี่ ชีสเค้ก เดี๋ยวเราก็ราดน้ำซอสลงไป ให้มันน่ากิน แล้วแต่ความชอบ ราสเบอร์รี่ซอสราดลงไปเลย ใครชอบมากก็ราดมากใครชอบน้อยก็ ราดน้อยแล้วแต่ มาเลยฉลองร้อย subscribe ขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามช่องป้าสวนะจ๊ะวันนี้เราฉลองด้วย เค้กราสเบอร์รี่เค้กนะจ๊ะ ใครอยากทำตามก็เดี๋ยวป้าลงไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ ส่วนผสมแล้วก็วิธีทำ ดูที่ใต้คลิปกันได้เลยราสเบอร์รี่ ชีสเค้กจ้า ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่มาติดตามและ subscribe ป้าช่องสวจ้า วันนี้ป้า ลาไปก่อนนะไปกินเค้กก่อนจ้า
I think you'd be better with somebody like me, but worst of all.